คนเริ่มเยอะแล้วครับ
มาพี่บ่
บ่มีเวลาเลยมันหนางาน
บ่เด็กหน่อยคือบ่ผู้ใด
เอามันอยู่กับหมู่เย่ ให้เขามาอยู่เป็นหมู่
บ่แม่นก็สิเอามาอยู่นำ
เออ
สิมาบ่
ก็ลูกไปถามมันเบิ่งตอนอยู่ไกลพุ่นนะ
อยู่โคพุ่นน่ะ
เออ
ไม่ยังดอกอยู่คนละ
จักรยานไปพูดคือเอาลำไยไปมันข่อยก็ไปพูด
เดี๋ยวเปิดคนละ
ลำไยประเวที่นี่เหรอ
ลำไยเวทีนี่แต่ว่าลำไยไปมันข่อยก็จะไปพูดสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อไปหน่อยสาวน้อย
ไอ้ยักษ์แน่นี่
เอากำลังมากำลังมา
ไอ้ยักษ์ บอกเรามาพี่ก็ได้เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เนี่ยเป็นงาน เข้าห้องน้ำก่อน โน่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลองเครื่องเสียงเหมือนกัน ดูบรรยากาศรอบๆ ดูไฟ ตอนนี้จะเป็นวงที่แบบว่าศิลปินแบบรวมๆกันมานะ ไม่ใช่วงของใครนะครับ ตอนนี้ จะเป็นแบบ รถแบบรับเชิญอะ มาวนขึ้นแต่ละคนแล้วก็ไปอะไรเงี้ย แต่ฝั่งนู้นจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะเลย นกคนกำลังมา ดูคน เยอะแล้ว มันมืด เพราะว่าไฟมันส่องมาทางนี้
กินอะไรปะ
ไม่ นู่นป๊อปคอร์น
สองกระป๋อง ต้องผ่อนไหม
หาอะไรเข้าไปยำ
มีปลาแซลมอนด้วย
ไหน
กล่องละร้อย
สองร้อย เห็นไหมน่ะ <laughs> เห็นป้ายไหมน่ะสองร้อยอ่ะ ก็ถือว่าไม่แพงหรอกเขาน่าจะเสียค่าที่แพงด้วย
เอาเป็นถังไหม
ฮะ
เอาเป็นถังไหมสองร้อยเก้าสิบเผื่อได้หน่อยเมื่อไหร่กินน้ำ
ถังใหญ่ไหมล่ะ
ถังใหญ่นะ
โอ้นี่เลยเหรอ
เอาไหม เอาเอาถังใหญ่ก็ได้
ถังใหญ่นะ
โอ้โห
มีรสชาติอะไรดี
ที่ขั้นอยู่ไหนอะ
เอา
โอ้โห
เอารวมเลยได้ไหม
เด่นที่ขั้นอยู่ไหน
เน้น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 แบบเน้นเน้นเน้นรสหวานแล้วกัน
ในรถไฟ
<laughs>
งั้นเอาหวานกับชีสไหมล่ะ
ฮะ
เอาหวานกับชีสไหมล่ะ
เออเออ เค็มไม่ต้องเอาหรอก
พี่เป็นเอาหวานกับชีสก็ได้ อย่างละครึ่งนะจ๊ะ
ถังเบ้อเร่อเลย ถังละเท่าไหร่นะสองร้อย สองร้อยสามร้อยอะ
สวัสดีค่ะป๊อปคอร์นไหมจ๊ะ ถังใหญ่ super size ค่ะ
เหมือนเข้าโรงหนังเลย คนกำลังมาแน่นเพราะว่ามันมีสองเวทีไง เวทีนู่นก็คนน่าจะเยอะเหมือนกัน ดูดิคนอะ ยังหลั่งมาไม่ขาดสาย
มามาสแกนจ่าย
ทำไมอะ ดูสวัสดีครับ ดูบรรยากาศยาม ตอนดึกนะครับคนเยอะมาก ดู สาวๆ โอ้โหกำลังมากันเลย เอาไหม อันนี้เรายังไม่ได้กลับนะเดี๋ยวตกน้ำหรอกเออจะหลบอะไรขนาดนั้น คนกำลังมาเยอะเลย แม่เนี่ยไอ้ที่ฉีดยุงอ่ะ เนี่ยซื้ออยู่นี่สิบบาท โอ้โหคน คนเยอะมากเลยนะ เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้เราจะเอาของ กลับไปไว้ที่รถแล้วก็ มันบางส่วนนะครับมันเยอะ ไปที่รถก่อน ไอ้ยันนี่หมองไหนนี่ออนลูนนี่เนี่ย เดินไปดูว่าล่ะบอกแกไป ไอ้ยัน ไอ้ยัน
แล้วก็ล้างฟรีด้วยนะครับผมเป็นน้ำมันเขียวนะครับเอาไว้ใช้กันนะครับ
เดินเร็ว
เอาไว้ใช้กันนะฮะเวลาแมลงสัตว์กัดต่อยจะได้ใช้กันนะครับแกะก่อนพี่แกะก่อนแกะก่อน แกะก่อนผมยังไม่ได้แกะ แกะก่อนแล้วค่อยดม ครับผม เวลาแมลงสัตว์กัดต่อยได้ใช้กันนะฮะ
อันนี้ดูบูธ บูธแต่ละอย่าง
ประชาชนเห็นหมด
อ๋อนี่ไงปูอยู่นี่ไง
ไปชุดได้อันนี้ด้วยได้ฟรี ไปชุดบาสได้อันนี้ฟรี
อะไรอ่ะ
ได้อันนี้ฟรี
ที่ไหน
ตรงนู้นไปชุดบาส
เหรอ
ถ้าชุดเขาก็ได้ยาหม่องด้วย
เหรอ
เว้ย ไปไหมเอง
เราจะเอาอันนี้ให้ดู ให้ดูกลางวันที่เราเดินกันมานะ อ้าวขาดแล้ว โอ้ต่อได้ สวยนะครับนี่เป็นทางเดิน ที่เป็นสะพาน ยิ่งใหญ่นะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดู สาวน้อยเพชรบ้านแพง ดีกว่า